มาพบเจอกันแล้วนะคะพี่น้องค่ะในช่องเหรียญของรักของหวงนะคะ คนอื่นก็นำเหรียญที่เวียนซีไม่นะคะดูเห็นชัดๆมาให้ทุกท่านได้รับชม แต่ช่องเหรียญของรักของหวงไม่มีนะคะที่ไม่มีก็เหรียญเก่าดำสนิท แบบนี้ถือว่า ของรักของหวงชอบนะคะ ยิ่งดำสนิท เลือนลางแบบนี้ก็มีความหมายนะคะเพราะเหรียญไม่นั้นไม่ค่อย เท่าไรนะคะทั้งๆที่ว่าราคาอาจจะแพงว่า แต่ว่าเหรียญดำๆก็ถือว่าหายากนะคะพศนี้พศ2000ดูไม่ค่อยชัดแล้วพศ2522นะคะเป็นเหรียญครุฑเฉียง5 บาทนะคะ ประเทศไทยนะคะเขียนไว้ เหรียญครุฑเฉียงนะคะนี่นำมา ลงคลิปในช่วงเตียงเป้งๆนะคะก็ถือว่า ยังดำขนาดนี้นะคะ เหรียญครุฑเฉียงพศ2522นี่ก็ยังมีราคาถูกกว่าพศ2520นะคะ แต่เหรียญ2520ช่วงเหรียญของเราคงว่างไม่มีนะคะ เหรียญนี้ก็ผ่านการใช้มาอย่าง มากมายเลยนะคะจนดำสนิทนะคะ เขาว่าถ้าไม่ผ่านการใช้ราคามันจะแพงแต่ไม่ใช่แพงมากนะคะก็ราคา100-200นะคะ ซึ่งพศ2522ตี ผ่านการจ่ายแบบนี้ก็ไป ใกล้ใครก็คงจะไม่ซื้อเลยนะคะแต่ว่า ก็บอกว่ามีมนต์ขลังศักดิ์สิทธิ์นะคะเหรียญครุฑ รุ่นนี้นะคะรุ่น5 บาท2522โปโซนะคะ2522ราคา5 บาทครุฑเฉียงนะคะก็ถือว่า ก็เวลาเขาสร้างตึกสร้างอาคารอะไรก็จะนำครุฑนี้ไปไว้ที่เสานะคะก็เหมือนกับเหรียญครุฑพศ2517นะคะ แต่ว่า ถ้าตามถึงการผลิตนะคะพศ2522ก็ผลิตมากมายนะคะ เหรียญรุ่นนี้ก็ผลิต72 ล้านนะคะ740,000นะคะก็มากนะคะ ถึงไม่ราคาก็ไม่แพงสักเท่าไหร่นะคะแต่ถ้ามีหลายๆเหรียญเป็นตุ้งๆก็ อาจจะมีราคาแพงขึ้นนะคะแต่ถ้าดำสนิทแบบนี้ก็เก็บไว้ใช้ประโยชน์ดีว่านะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขออำลาทุกท่านไปก่อนขอบพระคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ